OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว Dani Olmo นะฮะ 97 Overall น้อยแต่ stat ค่อนข้างโอเคนะครับผม Hole Player ฮะ เกมรุก 84 ball control 91 เลี้ยงบอล 93 และบอลกับตัว 93 ครองบอลนี่ถือว่าดีมากนะส่งสั้น 90 ดี เปิดบอล 82 ก็ใช้ได้อยู่นะ จบสกอร์ 78 นะ ความโค้ง 81 นะฮะ speed 77 speed ต้น 90 speed ต้นดีเลยนะครับผม พลังการยิง 79 เรื่องยิงไกลเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ได้ดีมากเพราะว่ามันไม่ค่อยแรงนะ มันไม่ค่อยแรง balance 89 แล้วก็ stamina 78 นะ stamina ถือว่าน้อยนะครับผม แต่ข้อดีของมันก็คือครองบอลกระจายบอลนะฮะ skill นะมี double touch cut man turn sole control ปั่นโค้ง ยิงลูกฮุก ยิงท่ายากเล่นบอลจังหวะเดียว แทงบอลทะลุช่อง เปิดริมเส้นแล้วก็super sub นะฮะสำรองเอ้ยไม่ใช่สำรองดิ skill เสริมได้นะ skill เสริมได้ แต่ก็ถ้าจับลงเล่นสำรองอ่ะน่าจะดีนะ น่าจะดีเพราะมันก็ stamina น้อยอะไรเงี้ย ตัวหลักก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะโอเคไป ลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปโอเค
Hello and welcome to everybody.
เกมแรกสำหรับ
It's an absolute thrill to welcome you to this day one clash.
Dani Olmo นะ โอโม ผงซักฟอกนะครับ ผม
And no day, of course, engenders hope or optimism
นะ โอเคมา นะครับผม ครองบอลดีจ่ายบอลดี
more than this one.
แค่นี้พอนะ
Optimism which could dissipate at a rate most alarming
เรื่อง ยิงไว้ทีหลัง ด้วย overall ที่มัน ไม่ได้เยอะนะ
or last all the way to the latter stages.
มัน ก็ ค่อนข้างจำกัดเรื่อง stat นะโอโมฮะ
It
คืนไปที่นี่มาไม่ถึงนะครับผมลูกนี้
Del Piero is
ดีกันไรฮะ Dani Olmo ไป เข้ากลาง แล้วยก
Havertz looking for the runner here.
นี่มาไม่น่าทันว่ะมาที่โอโมฮะ
Space for others. I think the manager will have been telling his players to keep an eye on any pockets that might open up, I'd imagine.
โอโมออกข้าง ก่อน รอ แล้ว แม่ นะรีบจ่ายไปหน่อย
Yeah, I'd have defending of the desperate variety.
โอโม ขึ้นโมงโอเค นะเรื่องโมงอาจจะไม่ได้ เด่นแต่ก็พอได้อยู่
They want to be quick here. It's breakaway time.
นะพอแย่งกับเพื่อนได้วิ่งสวยไป แล้วโอโม
Now it's Dani Olmo.
โอโมโอ้โหไม่ไหวว่ะนะ speed ต้นอ่ะมันดีนะแต่มาว่า skill เปิดริมเส้นมันต้องโดนอย่างนะ
And they're quick to get it back.
speed ต้นอ่ะมันดีนะแต่ถ้า top speed จริงๆอ่ะ มันก็ช้าอยู่นะ
Dani Olmo. Oh, now here's an interesting matchup.
ไปดูดิ speed ต้นดีมากอะ ลูกนี้ ดีนะถึงจะยังไม่สุดก็เถอะแต่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมนี่มาโอ
Rodri did well to...
โมออกข้างว่ะ
And here's Neymar looking for the runner.
โอโม โค้งๆยิง ยัง
That was probably asking just too much.
เปิดริม เส้นใช้ได้นะครับผม นะเปิดริมเส้นใช้ได้เลยสำหรับ Dani Olmo มาแล้วเติมเกมเติมไปอยู่ฝั่งริมเส้นซะส่วนใหญ่นะ เติมไปอยู่ริมเส้น
Spain with their first corner, the first in the game for either side, actually.
โอโม่ 79 เท้าขวานี่หว่าผมก็ไปเปิดเท้าซ้ายซะนานใช่ นะมา ลูกสูตรมีไหม เล่นยากลูกสูตรเล่นยากว่ะนะปุ่มมันเยอะเกิน นะ มา
And it's been taken short.
แล้วคืนแล้ว โค้งๆได้โมงแต่ยังไม่ได้ฮะ โอโมเอ้ยเอาโอโมอยู่ไหนอะอยู่
Costacurta.
นี่ อยู่นี่
Now it's Dani Olmo.
วนให้นี่มาไม่ได้
Brilliantly cut out.
ดักได้สวยฮะ ไปโอ้โห
Neymar really was well marshalled, Bruyne.
จ่ายไปจ่าย มาก็เสียนะครับผมมาที่โอโมอยู่กลางแล้วปะ
Neither side giving way.
อยู่กลาง แล้วปะ
It has been tight.
ถึง โอโมโอ้โห ยังไม่ได้นะครับผม
Yeah, that's top defending.
นะ โอ้แต่ stamina หมดแล้วอะนะ stamina คือไม่ไหว มาที นี้มาครับผมโอโมวิ่งโอ้โห
Endless list of... And the referee brings the first half to a close.
stamina ไม่ ไหวว่ะ นะเล่นดี นะ
It has been a half largely of cut-outs and should-haves.
เล่นดีนะเติมเกมสวยจ่ายบอล
Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal.
นะมีโอกาสเปิดริม เส้น 2-3 ครั้ง ถือว่าใช้งานได้ ดี นะแต่ stamina ไม่ไหวว่ะด้วย
It's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet.
ตำแหน่งนะ ด้วยตำแหน่งนี้สไตล์เนี้ย
At the break,
มันวิ่งเยอะอยู่แล้ว
it's 0-0.
นะหมดแบบ
Some first half thoughts?
ดูดิ
Yeah, the scoreline doesn't tell the whole story as one side has been significantly better,
ครึ่งหลังมาก็ ถือว่ายังช่วยได้เยอะอยู่ แต่ก่อนจบครึ่งแรกมันก็คือแดงแป๊ดเลย อะ
at least
โมฮะ ออกข้างไม่สวยลูกนี้
they've played with urgency and purpose.
ที่เดแคลนไรซ์ฮะ
And slightly better ball would have led to a very different outcome there.
โอโมวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่ง
Ah, quality deserted them when they really needed it.
เพื่อนวิ่งแทง ทะลุช่องโอ้โห จ่ายสวย นะลูกนี้ จ่ายสวยในมาปาดไม่ได้โอ้โหแต่จ่ายสวยจริง
He's got away.
นะจ่ายสวยจริงคิดถึงเดบรอยเลยว่ะจ่ายอย่างนี้ นะฮะโอเค
Out the pass.
โอโมฮะ ฝาก
Spain looking to pass their way through.
แล้ว คืน ดึง
Dani Olmo
รอกะว่าจะ
going face-to-face with his great rival.
ยิงไกลโอ้โห ติดรายการนะ
Rijkaard.
มาที่คาเวตฮะโอ โมโอ้โห
Nice sequence of passes this.
ไม่ได้
And he was quick to react.
นะฮาเวตจ่ายมาไม่ดีก็เลยไปไม่เป็นเลยทีนี้
Rijkaard. The game changer on that bench, and he needs to act quickly.
โอโม โอ้โหจะไปปั๊ม นะแต่ stamina ก็แดงเลยนะ stamina เริ่มแดง
Rice kept aware,
โอโมฮะ
and it is reclaimed easily.
ออกข้าง เรียบร้อย มูเซล่าโอโมวิ่งโอโมวิ่งวิ่งแทงโอ้โหไม่หลุด
Passes coming off in quick succession here.
ไม่ถึง นิดเดียว นะฮะ
Noise.
นี่มาครับผม
That just required a bit more oomph to reach its target.
โอโมใช่ ไหมตรงนี้เอ้า จ่ายติดเฉยฮาเวตฮะ โอโม โอ้โหฮาเวตจ่ายไม่ดีเลยว่ะ
Good read. You wonder if that's it now, but there may be one more he dealt with.
นะฮะ จ่ายไม่ได้พึ่งไม่ได้ แบบ ไม่ได้ลุ้นเลยอะ โอเค
So nothing between them in 90 minutes, and we are in for extra time.
จบเกมนะครับ ผม 0-0 ต้องต่อเวลา พิเศษว่ะแต่ stamina ไม่ ไหว โอโม
Yeah, neither side has anything to show for some splendid effort, and they certainly aren't showing any signs of easing off, so
stamina ไม่ไหวจริง แดงแบบ แดงไม่รู้จะ แดงไงแล้วอะ นะฮะ คนอื่นยัง พอได้อยู่
I remain optimistic.
โอโมไม่ไหวว่ะ นะครับผมโอโมไม่ไหว
So all square,
stamina มันน้อยให้มันน้อย
we need a winner, and we will be back for extra time.
เกิน นะแต่ ถ้าดูโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ อาจจะยังไม่ได้หวือหวามากแต่ใช้ได้อยู่นะด้วยการจ่ายบอล เติมเกมนะ speed ต้นใช้ได้นะถึงมันจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นเข้ามือขนาดนั้นแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมโอเคต่อเกมช่วงต่อเวลานะครับผมไปฮะ โอเค ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผมจะมีผลงานไหม Dani Olmo นะโดยรวมก็
So test this for the endurance, for the character of the players as we head into extra time.
ดีเชื่อมเกมได้นะขึ้นเกม สวย แต่ยังไม่ได้มีผลงานอะไรนะฮะ ฮาเวตฮะ โอโม
Dani Olmo.
ออกข้างเบาไปหน่อยลูก นี้นี่มา
Now it's Neymar.
รอโอโมวิ่งถึงโอ้โหเหมือนเอ้าโอ้โหนึกว่าจะดักได้
It's been
แหมถ้าดักได้ก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะเมื่อกี้ นะนี่มาครับผม
Neymar
ไปเห็นโอโม วิ่ง
looking for options for movement.
โอโมวิ่งคือมันเติมเก มดีนะแต่
No, that was never going to make it.
คือเห็นมันวิ่งอ่ะมันวิ่งดีแต่เวลาจ่ายแล้วเหมือนมันไม่ทันอ่ะนะด้วย stamina ที่มันน้อยด้วย
And that's it for the first half of extra time.
แหละ นะโอ้โหการยิงแต่ละทีมก็ไม่ได้เยอะ
Well, players doing their best with tired minds, tired limbs, close to running on empty
ไม่ได้เยอะ เลยคนละทีสองทีแค่ นั้นเอง นะเกมอยู่ตรง กลางซะส่วนใหญ่ นะโอเค
in search of that.
มา ช่วง ครึ่งหลังของการต่อเวลานะฮะ มาทีลามินยามาครับผมข้างหน้ามีฮาเวตขอฝั่งนู้นเป็นเอ็มบัปเป้
Pretty loose pass.
โอ้โหจ่ายไม่ถึง นะ ฮะ
Well, both sides.
เอ้า
That is asking for trouble.
ฮาเวต
He might be in.
ไม่น่าพลาดโอ้โหเอาดี นะฮะเอาดี เกมเหมือนไม่มีอะไรนะโอโม่ก็หายไปจากเกมเลยตั้งแต่ต่อเวลาว่ามันก็เหนื่อยมากแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนออกด้วย
That was as close to certain as can be.
ไง นะ โอ้โหมาเจอกอง หลังเขาพลาดก็หวาดเจี๊ยบดี
Yeah, and I think we may have had too many defend the lead.
ครับอย่างนี้
Now it's just a question of holding on.
อย่ามาวะ โอโมอยู่ ไหนจะป้อนอย่างเดียว
There's still a bit left in it, Peter.
โอโมอยู่ไหนโอ้โหคือโอโมน่าจะไม่เติมแล้วอะคือมัน
And the referee brings it to a close.
หมดแบ บขาลากแล้วอะน่าจะไม่เติมแล้ว
Perfect result, perfect outcome.
นะฮะ
A test passed with flying colours.
มาได้ช่วงของพลาด
So what do you take away from it all, Jim?
นะครับผม
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more.
นะ โอ้โห เจอทีม เขาแต่ละทีมเมื่อกี้โคตรหวาดเสียวบลิคเคอร์เลอร์มาเพียบ
Well, certainly result-wise. This is a game they wanted to win for so many reasons,
นะฮะ ซอน เนี่ยโอ้ โหซอนซาร่ามา
and his players did a sterling job carrying out
ครบนะครับผมบลิคเคอร์เลอร์แต่
the instructions.
หลังๆมาเนี่ยต้องบอกว่าบลิคเคอร์เลอร์ยิงยากพอสมควรเพราะว่าซอนกับซาร่า
Thoroughly enjoyable. Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
ยิงไปคนละ 2-3 ทีเนี่ย ชนคานหมดเลยนะครับผมโอเค นะฮะโอเค โอโมได้ไปเท่าไหร่ โอโมได้ไป 4.5 แย่สุดในทีมถามว่าแย่สุดไหมส่วนตัวผมว่าไม่นะไม่เพราะว่าอะไรมันก็เล่นดีอ่ะมันก็เติมเกมดีแต่มันไม่มีผลงานแค่นั้นเองนะเติมเกมดีจ่ายบอลดีนะด้วยโอเวอร์แค่97อ่ะนะ97ทุกวันนี้ถือว่าน้อยมากแต่ก่อนอ่ะ97ถือว่าเยอะทุกวันนี้97ถือว่าแบบใช่แบบคือน้อยอ่ะแต่มันเล่นได้ดีนะครองบอลจ่ายบอลดีนะ เดโมโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's